โอเคครับ ปีนี้ผมก็จะขอให้ได้ หนึ่งพัน ซับ ผมก็จะทำคลิปอยู่เรื่อยๆ เพื่อจะได้ให้ออกมาเป็น หนึ่งพัน ซับให้ได้ ไม่ว่าจะยากขนาดไหนผมก็จะลงมือทำจนกว่าจะได้สิ่งสิ่งนั้นมา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าบางทีแม่งผู้ติดตามช่องผมนี่ไม่ขยับเลย คือบางทีอาจจะมีลดเลยด้วยซ้ำมันก็มีเฟลบ้างครับ มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ แต่คลิปนี้ก็จะมาเป็นคลิปสั้นอยู่เหมือนเดิม แต่ผมก็จะหาเรื่องคุยให้มันยาว เออ จะว่าไปก็ไม่มีอะไรต้องให้พูดด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็บายนะครับ แค่นี้แหละ พอแล้วแค่นี้ เพราะว่าผมป่วยอยู่ มันเจ็บคอ ไม่ไม่พูดเยอะเจ็บคออะไรประมาณนี้ก็ อื้อหือแม่งบางทีทำแอนิเมชันอาจจะไม่ดูตลกหรือไม่ขำเนี่ย หรือเป็นคนติดจริงจังมากเกินไป บางทีก็ติดจริงจัง บางทีก็ติดเล่น ตัวผมนี่ก็แปลกเหมือนกันนะครับเนี่ย